ค่อนข้างที่จะซีเรียสประกอบแล้วก็ติดตั้งเนี่ยไม่ได้ยากมากนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูการลำเลียงแผงโดยลิฟต์ส่งแผงกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานลูกค้าหลังนึงเนาะก็จะเป็นบ้านของลูกค้าที่ที่เป็นอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านจัดสรรแล้วกัน บ้านของลูกค้าสูงประมาณ สอง ชั้นครึ่งนะวันนี้เรามีของเล่นใหม่ของ Martensite มามามาโชว์ตัวนิดหนึ่งนะครับ ก็เราร่วมมือกับ อาร์ แอ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือทุ่นแรงของเราทำให้ช่างของเราเนี่ยทำงานง่ายปลอดภัย แล้วก็ safe ในเรื่องของตัวบ้านของลูกค้าไม่ให้ได้รับการกระทบจากการยกแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็คือตัว Mighty Lift ของแบรนด์ อาร์ แอ นั่นเองครับผม ตัวนี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องมือทุ่นแรงเป็นลิฟต์ยกแผงที่มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีมาตรฐานเป็นสากลนะครับ จะมีขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ก็ช่างก็จะมาติดตั้งประกอบไม่ยากครับ ตัวนี้จะจะยกได้ที่ความสูงประมาณ สิบห้า เมตรอ่า maximum แต่ว่าบ้านนี้ลูกค้าอยู่ประมาณน่าจะ แปดเก้า เมตรฮะตอนนี้เห็นไหมครับ ช่างก็กำลังกำลังยกแผงกันอยู่ ก็บ้านลูกค้าก็ติดอยู่ประมาณอ่าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ แผงนะครับ ก็อย่างที่บอก Martensite เราชอบอะไรที่มันเป็นมาตรฐานนะครับ เราก็เลย ใช้ลิฟต์ตัวนี้ในการขน สำหรับลิฟต์ตัวนี้นะฮะก็ข้อดีของมันเลยก็คือหนึ่งเนี่ยมัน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 พกพาง่ายเนาะเห็นไหมเราใช้รถกระบะคันเดียวมันก็พกพาเข้ามาได้สองก็คือมันประกอบแล้วก็ติดตั้งเนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับใช้เวลาติดตั้งแล้วประกอบอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สามก็คือมันสามมันปลอดภัย มันมีมาตรฐานรองรับใบ cert รองรับนะครับการผลิตมี ไอ เอส โอ มีมาตรฐานสากลรองรับของมันอยู่แล้ว ก็แล้วก็ส่วนก่อนที่จะใช้งานเนี่ยอย่างทีมช่างของทุกคนเนี่ยก็ก็ผ่านการอบรมการติดตั้งการใช้งานกับ อาร์ แอ มาแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะชั่วโมงบินสูงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มาใช้งานได้อย่างปลอดภัย ก็อย่างที่บอกเลยครับ ก็ความเป็นตัวตนของ Martensite ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับ เราค่อนข้างที่จะซีเรียสในการทำงานนะครับ เรา เค พี ไอ ของทีมช่างหรือว่าของพนักงานทุกคนของเราเนี่ยคือการส่งมอบงานที่ดีที่สุดให้ถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็มีเวลาที่เหมาะสมนะครับกับราคาที่สมเหตุสมผลที่เราให้ลูกค้าไป เพื่อนเพื่อนช่างทีมช่างหรือ บี ซี ท่านใดที่อยากจะอัปเกรดนะครับการทำงานในยกแผงให้ง่ายขึ้นเนี่ยเราอยากได้ตัว Mighty Lift นี้ไปใช้เนี่ยทาง Martensite ก็แจ้งเข้ามาทาง Martensite ได้เลย สามารถที่จะจัดให้ทางคนที่สนใจได้ในราคาพิเศษนะครับเราใครที่สนใจก็ติดต่อ Martensite ได้เลยครับผม